สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ของโตเกียวมิวสิกที่เคารพรักสู่คู่สุคนค่ะพี่น้อง น้องโกกิเพิ่นกลับมาจากต่างประเทศแล้วก็ลุยงานทันทีค่ะพี่น้อง ซอยพี่ชายโปรโมทโฆษณาประชาสัมพันธ์เรื่องธุรกิจรถแห่ค่ะพี่น้อง ซึ่งกำลังมาแรงแซงทางโค้งแล้วก็ได้รับความนิยมจาก เอฟ ซี และก็เจ้าภาพสูงอยู่ในขณะนี้ค่ะพี่น้อง อ่าถ่ายคลิปไปเบิ่งบรรยากาศเก็บตกการออกงานครั้งแรกของรถแห่โตเกียวมิวสิกว่าสิเป็นตาจ้างไปม่วน ไปงานไปสมโภชโฆษณาในงานบุญงานบอนอีหยังบ่ไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะพี่น้อง
คร
ค่ะทุกคันตอนนี้เราอยู่กันที่ลานปูนข้างแมคโครสาขาใหม่นะคะ
บ
ทุกคนนี่คือถนนถนนเลี่ยงเมืองใช่ไหมพี่อุ้ย
ใช่ถนนเลี่ยงเมือง
บ้านถ่อนบ้านเลื่อม
บันท่อนบันเหลื่อมพี่น้องเอ้ย
พี่น้องให้อุดร มาชมรถแห่ฟรีวันที่ สามสิงหาคมนี้
สามสิงหานี้
อ่าเวลา สิบหกนาฬิกาหรือว่าสี่โมงแรกเป็นต้นไปพี่น้องคะผู้ใดอยากมาขายของผู้ใดอยากมาเที่ยวมามวนอยากมาเจอผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตัวเป็นๆหรือ่ศิลปินมีใครบ้าง
ใช มาเบิดเลยพี่น้อง
เออมีใครบ้าง
ก้องวายุเจนนี่ซีโฟสะแตมชอปเปอร์อาร์ตชินจังศิลปินเด็กก็มีนะโกกี
ค่ะ จะให้ดูความกว้างของลานตลาดของเรา
เออ
ความกว้างความยาว
พี่พี่น้อง
เบิง
ใหญ่แง่
ใหญ่มากเราทุกคนดูนะคะนี่คือถนน <laughs> ถนนใหญ่
ติดถนนเลยนะคะ
น้องอันนี้ตรงไปเป็นบ้านเลื่อม อันนี้ตรงไปเป็นบ้านเลื่อมแต่ว่าที่ผ่านมาเมื่อกี้จะเป็นสี่แยกวิไลพละเป็นบ้านถ่อนเนาะ
ใช่ สี่แยกวิไลพลาพี่น้องตรงมานิดเดียวเห็นไปแมคโครไงเบิร์เกอร์
ออ มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานว่ามาชมฟรีนะจ๊ะฟรีรถแห่โตเกียวมิวสิกเต็มรูปแบบอุ้ย่
จ้า ใช มองนี่พี่น้องคนไหนจะมาขายของกับมาขายเด้อนี่
แห้งแบบร้านกว้างแบบเลิศแห้งคุณอะเห็นแต่ว่าที่ชื่นชอบตรงที่ว่ามันเป็นลานปูนเพราะว่าอะไรต่อให้วันนั้นฝนรินเราก็จะไม่แฉะกันเพราะมันเป็นลานปูน
นี่พี่น้อง ใช่ บ่จืดบ่เสือเฉแน่นอน
นะคะอ่าตอนนี้ห้องกับกำลังดำเนินการโปรโมท่งานแล้วก็ดำเนินการขออนุญาตเนาะเจ้าหน้าที่ต่างๆ
ใช
แล้วก็คือวันงานเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่มาดูแลความปลอดภัยได้เพราะว่าคนอุดรมักมวนตัว
แมน มากมวนพี่น้อง
มักมวนอาจจะละเอียดพากันนิดนึงแต่มาว่ากันนะคะอย่าลืมมามวนมาจอย
แมน ออกมาหลายๆเด้อพี่น้องออกมาหลายๆเด้อจังหวัดอุดรธานีของเฮา
มามวนมาจอยกันเนาะพี่เนาะ
มามวนมาจ่อยน้ำกันสถานที่เต้นเยอะแยะมากมาย
เออ ทำค่ะ
บ้านไกลเรือนเคียงนะคะประชาสัมพันธ์ซอยกันแน่พี่น้อง
อ๋อ แล้วเจอกันวันที่สามสิงหาคมนี้ที่ลานปูนข้างแมคโครสาขาใหม่จ้า
จ้านี่แมคโครแมคโครพี่น้องอยู่นี่เลยนี่เออนี่สัญลักษณ์นี่คือแมคโครนะคะอยู่มองนี่เลยพี่น้องโอเคนะคะตามนี้นะคะ
เดี๋ยวอวยรถแป๊บหนึ่งเด้อ
เฮ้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 โอ้โห แม่ไปเนี่ย เอ
หากเบาบอยอีสานตาย ยกมือบ่อยๆบ่ต้องเกรงใจ แต่งงานหลายปีบ่มีอะไรปฏิบัติรับใช้สามีเรื่องมา มาถึงวันนี้ขอมีหน่อย ความเครียดปลดปล่อยไปบ้างเถิดนะ มาเต้นนาฮานให้มันเฮฮา ชีวิตชีวากระชุ่มกระชวย ใครเหงาใครทุกข์ลุกขึ้นมามวน ผู้นำความมวนก็ให้รวยรวย มาเต้นนาฮานก็มีแต่คนสวยๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกทุกคนเออ ผู้สาวผมเออขอเสียงหน่อยเร็วเออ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 น้องน้ำตาลมา
ผู้สาวเบื่อเผลอขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แหลกเหลวทำเลวอยากใจแค่เต้นนา ให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยายายาดานินทาโลกภัยก็เพียงสุขใจ สักบ้างเถิดนะแค่เต้นนา ให้มันเฮฮาชีวิตชีวากระชุ่มกระชวย
ใครเหงาใครทุกข์มาลุกขึ้นมามวน ผู้นำความมวนขอให้รวยรวยมาเต้นนาฮานก็มีแต่คนสวยๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกทุกคนเอวมา ไป เฮ้ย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  ผู้สาวผู้บ่าวหน้ารถแห่ส่งเสียงดังๆได้แล้ว
ขออนุญาตแม่แม่ๆเบิ่งเนื้อเพลงนะคะ มันจับจูดโพด เต้นเด้อแม่เต้นเด้ออย่าเฝ้าเมาเด้อ
ผู้สาวผมเออขอเสียงหน่อยเร็วเออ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  เออ
ผู้สาวผัวเผลอก็เสียงหน่อยแล้วบ่ได้แลกเลวทำเลวอย่างใดแค่เต้นนานให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอย่าให้อย่าด่านินทาโลภให้ขอมีสุขใจสักวันเถิดนะยังหากลูกผัวตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเหตุงานหลายๆเมื่อยตายแน่แน่มันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกก่อนจางเป็ดจางคุยออกอากาศสุขผัวเพื่อนำกันมาเด้อมามวน
ชมรมสาวผัวเผลอนำกันมาเด้อมา
มามวนน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ดีใจได้รับจดหมายเขียนจากไอ้และฟังให้ถึงสาวฝากมากับเรือห่างยาวก็จะไปและกินใจสาวลาวคิดว่าแต่เ
จ้าและผู้เบาฟังไทย งานบ่ายพระธาตุพนมไม้พาเดินชมจนสาวเรายิ้มใจแต่เมื่อนั้นละกินหอดบ่เอาไว้แต่แต่ก็เลยกินหอดสาวไทยยานเดยันใครจะลืมสาวลาว ลมวอยวอยยืนใจร้อยคิดทอดผู้เบาเปิงเวลาพอ พัดพงไหลลงยาวๆยันคือว่าใจผู้เบายันคือว่าใจผู้เบาบอกหักสาวลาวแล้วไปแย่งสาว ใด ป้าหากอายบ่มีใจสองบ่มีงานดอกของสาวลาวเบาไทยลำคงเราที่มาคนใจกันใจได้ละเพียงลาวกับไทยบ่มีความหมายที่ใจสองบ่มีความหมายที่ใจ สอง เฮา ลมบอยบอยยืนใจร้อยที่ทอดผู้เบาเบิกอีลำโพงพัดพวงไหลลงยาวๆอยากเรื่องมาใจผู้เบาอยากอยากเรื่องมาใจผู้เบาบอกหักสาวเล่าและแยงตา เมื่อไหร่ อายบ่มีใจสองบ่มีงานดอกของสาวลาวเบาไทยลำโพงเราที่มาของใจกัดใจได้ละเพียงลาวกับไทยบ่มีความหมายที่กันใจสองเอาบ่มีความหมายที่กันใจสอง ขอบคุณครับตื่นหนาวคักแน่นอ บ่เป็นผู้บ่าวให้ยาวๆตัวน้องมารอบ่รู้ตัวน้องบ่เจ้าผู้ต่อตะละลอลอลอเดี๋ยวบางคนหอเสียงจวดตูดบังไฟแสนน้องในยืนพอแงนเดี๋ยวบางแผ่นปืนก้อนที่ฟ้ามันเสือบ่ได้สาผู้สายงอนคำว่าจาสักแม่นาทางหาบ่บอกว่าจาให้เขาเกิดน้ำ อ่อนละอีอ่อนอ่อนลงเสียงซอละเมื่อได้ฟังยามใด อ่อนอ่อนเสียงซอป่าใจจากแฟนผู้ใดสีส้มตาลม อยากเด่และอยากมาเห็นหน้า คนคอยเขาท่าอยากเห็นนุ่มตากลมแววแต่เสียงไอ้สีซอปากลม แววแต่เสียงไอ้สีซอปากลมอยากพออยากชมละคือสิเป็นบุญ ตา คนมากวนคนมากวนส่งเสียงดังๆได้แล้ว
ฟอนเด้อพี่น้องฟอน
คนคอยท่าเขาหลงบนเดพีคนคอยท่าเขาหลงบนเดพีคือนั่นไงปีนี้เขาซอไอส่งมาเหมือนกับว่าโดนน้ำจังยังยังบ่เป็นคือลม เจ้าสาวเลยบ้านก็คือกันนอพีสาวเลยบ้านก็คือกันนอพีส่งผุดส่งอยู่คันซ้อไอ้บ่ได้อังเรือบ่ตั้งใจเฮียงเคียงนางบ่เป็น บอกนำซออายผมบ่ใจละอ่อนอี อ่อนโอละอ่อนซอนละอ่อนอีอ่อนอีซอสายลายเอาแค่พี่ ซอสายลายเอาแค่พี่อยากแม่นอายสิวันอีแก่น้อง ซอเอ้ยน้องลงมนเสียงเจ้าอยากได้อยากเอามาเป็นเจ้าของแท้ละนอ เอาคนสีมาเป็นเคยอีพอ เอาคนสีมาเป็นเคยอีพอมาไว้อ่อนอ่อนละสีซอ กล่อมจอ ทีมงานโตเกียวมิวสิกสองเสียง มาทออย่าฝ่าผ้ากันเมื่อยเด้อสิได้ร้องเพลงอยู่เด้ เสียงสะออนยามนอนยามนั่งเสียงสะออนยามนอนยามนั่งมาเป็นบางครั้งปัญญาไปบอสีทรงแม่พี่สีทรงตามลมทรงแม่พี่สีทรงตามลมสู้หัวใจคนรอส่งซอ ส่งซอ นอเสียงเสิง
ป้าดพี่สแตมคือร้องเพลงมวนนะวะ
เดี๋ยวถามบ้างเพลงน้ำตาลเด้อมาเด้
มวนบ่เนาะมวนบ่เนาะพี่น้องเนาะ
ชัว เฮ้ยเฮ้ย
จวดอย่างเดียวจวดอย่างเดียวพี่น้อง
อยู่ในช่วงก่อนลองก่อนล่ำในช่วงนี้นะคะกับพวกเราทีมงานโตเกียวมิวสิกกันแล้วกันนะคะ เฮ้ยใจ
ฝากในเด้อครับผมเพลงแฟนแนวใดครับ ขอบคุณพระเอก เอ็ม วี ด้วยนะครับผมพี่ก้องวายุครับ